วิธีการหลังน้ำท่วมเนี่ยเรามีวิธีการดูแลรถยังไงบ้างครับ
อ๋อเอาตั้งแต่ตอนน้ำท่วมเลยใช่ไหมครับผมแล้วก็หลังน้ำท่วมอีกต่างหากเอาตั้งแต่ท่วมเลยแล้วกันสมมติจอดอยู่อย่างเงี้ยนั่งอยู่ในรถอันดับแรกนะผมถ้ารู้ว่าน้ำท่วมเนี่ยห้ามสตาร์ทเด็ดขาดปิดทุกอย่างที่เป็นแอร์ทุกอย่างเลยนะไม่งั้นจะยิ่งเสียหายมากขึ้นดับเลยออกมาเลยแล้วรอให้น้ำมันลดอย่างเดียวห้ามสตาร์ทห้ามเปิดแอร์ปิดแอร์เวลาลุยน้ำอ่าอันนี้จะลดความเสียหายแต่ถ้าเป็นไปได้อะถ้ารู้ว่ามันมันมันไม่ทันแล้วอย่าสตาร์ทรถละกันประมาณนี้ไม่งั้นจะเสียหายมากขึ้น
โอเคครับ อืม อืม ครับ โอเคครับ แล้วก็ถ้าแบบว่าอ่ะรถจอดไว้น้ำท่วมคราวเนี้ยน้ำลดไปแล้ว
อ่า อืม
เราจะทำยังไงกับรถที่จมน้ำไปแล้วอย่างเงี้ย
โอ้โหอันนี้ต้องทำใจทำใจอันดับแรกตั้งสติทำใจ เรียกประกันเอาไปดูเลยไอ้ประกันที่เราทำไว้อะมีไหม <laughs> ถ้าไม่มีทำใจ
ทำใจ
ถ้ามีเสียหายเท่าไหร่มูลค่ารถเราเท่าไหร่อ่าอาจจะฮิวใจได้ขึ้นมานิดนึงประมาณนี้
ล้างเองเช็ดเองได้ไหมถ้าไม่มีประกันอย่างเงี้ย
ได้นะได้ แต่ไม่ได้นานผมเคยมีเคสนะลูกค้าแบบเอามาตีแรกเอามาขายให้เรานี่แหละแต่ถ้าเป็นร้านเรานะเราจัดการยังไงรู้ไหมเราไม่ซื้อถ้ารถไม่ดีเราไม่เอามาขาย
ก็ถ้ารถน้ำท่วมก็อันดับแรกเลยครับตั้งสติครับแจ้งประกัน
อืม
หลังน้ำท่วมแล้ว
อืม
ไม่แนะนำให้สตาร์ทเลย
ห้ามเด็ดขาด
สไลด์ไปอย่างเดียวนะครับสไลด์ไปที่อู่อย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็เรียกประกันมาตรวจเช็คความเสียหายต่างๆเนาะ
ละ ครับผม ครับ
โอเคครับ
ประมาณนี้นะครับผม
ถ้าอยากได้รถดีๆไม่มีย้อมแมวนะครับไม่มีจมน้ำที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ครับผมก็ฝากไปด้วยเนาะฝากพี่หนุ่มแล้วกัน
อ่ะ โอเคครับผมก็สามเหลี่ยมออโต้รถไม่ดีเราไม่มาขาย
อย่าลืม add มาครับ at popkk ครับรถสวยถูกใจต้องที่นี่ครับแถมได้ลุ้นรับ ไอโฟน สิบเจ็ด ก่อนสิ้นปีนี้ด้วยนะครับโปรแบงค์สิบจะปิดแล้วนะอย่าลืมทักมานะครับหรือโทรมาที่
รถชน
ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า สี่ ห้า สาม หก หก สอง นะครับสำหรับพายุกับพี่หนุ่มนะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
เลยครับ